สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันเป็นนัดแรกนะครับ โดยโปรแกรมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ถือว่าเจอศึกหนักมากทีเดียวนะครับ กับการบุกไปเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาสามารถคว้าเอาเป้าหมายทั้งสามรายของอาร์เซนอลไปร่วมทีมได้สำเร็จนะครับ โดยเริ่มจากมาเทสคุนยาที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ และก็เป็นไบรอันเอมเบอร์โมที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งนักเตะทั้งสองรายก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการถูกดึงมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ แต่ว่าที่พีคสุดๆก็เห็นจะเป็นในรายของเบนจามินเชสโกนะครับ ซึ่งเพิ่งจะจรดปากกาเซ็นสัญญาเป็นทายาทอสูรสีแดงแห่งแมนเชสเตอร์ ซึ่งเบนจามินเชสโกเนี่ยเคยตกเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของอาร์เซนอลนะครับ เรียกว่าหลังจากอาร์เซนอลตัดใจจากอเล็กซานเดอร์อีซักซึ่งดูเหมือนจะไม่มีใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลรวมถึงต้นสังกัดที่ไม่ต้องการจะปล่อยออกจากทีม ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเบนเป้าหมายไปล่ากองหน้าตัวอื่น ซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการพยายามที่จะดึงเอาเบนจามินเชสโกแล้วก็วิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมอยู่เป็นเวลานานนะครับ ตามข่าวที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าในช่วงท้ายเนี่ยอันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยก็มีความพยายามที่จะดึงเอาเบนจามินเชสโกมาร่วมทีมเพื่อตอบสนองความต้องการของเฮดโค้ชอย่างมิเกลเรต้านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ อาร์ บี ไลฟ์ซิก เองก็ดูเหมือนจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าอาร์เซนอลต้องการกองหน้าเบอร์เก้าเข้ามาร่วมทีม แล้วก็มองนักเตะในสังกัดของพวกเขาเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่ง พวกเขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยนักเตะตัวเก่งออกมาในราคาที่อาร์เซนอลมองว่ามันเหมาะสมนะครับ เมื่อความเหมาะสมมันต่างกัน เห็นไม่ตรงกันก็จบลงด้วยการที่อาร์เซนอลเนี่ยเลิกล้มความตั้งใจที่จะดึงเอาเบนจามินเชสโกมาร่วมทีมนะครับ แม้ว่าอาร์เซนอลกับทางฝั่งนักเตะเองจะพอพูดคุยกันได้นะครับ แม้จะมีข่าวว่านักเตะมีข้อเรียกร้องบางประการที่อาร์เซนอลก็ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ แต่จริงเท็จขนาดไหนเนี่ยเราไม่สามารถยืนยันได้นะครับ ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็มีเหมือนกับว่าทางเบนจามินเชสโกเองต้องการให้อาร์เซนอลใส่เงื่อนไขในการปล่อยตัวออกจากทีมนะครับ หรือว่าใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้นั่นเอง แต่ว่าการย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้มีการระบุถึงเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นะครับ เพียงแต่ว่าค่าตัวที่แมนยูต้องจ่ายให้กับ อาร์ บี ไลฟ์ซิก เนี่ยก็อยู่ในระดับที่อาร์เซนอลไม่แฮปปี้ที่จะจ่ายนะครับ นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์โดยประมาณ แต่แฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าวิกเตอร์ เกียเรสที่ย้ายมาร่วมทีมเนี่ยก็ได้รับการพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นกองหน้าระดับท็อปยิงประตูแบบถล่มทลายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดเก่านะครับสองฤดูกาลติดต่อกันก็ปาเข้าไป เก้าสิบเจ็ด ลูกจาก หนึ่งร้อยสอง นัด มาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับในนัดแรกลงเล่นแบบสัมผัสบรรยากาศนะครับในช่วงปรีซีซั่นที่ฮ่องกงในนัดที่อาร์เซนอลเนี่ยแพ้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มีใครคิดมากนะครับกับการที่วิกเตอร์ กิโยเรสไม่สามารถจะช่วยทีมได้ในนัดนั้น แต่ว่าเกมกับเบียร์เรอัลเนี่ยก็เริ่มมีคำถามกันบ้างเล็กน้อยนะครับว่าแท็กติกที่อาร์เซนอลเล่นเนี่ยมันเหมาะที่จะส่งเสริมความสามารถของวิกเตอร์ เกียโกเรสในการทำประตูมากน้อยขนาดไหนนะครับดูเหมือนว่าบอลจะไม่สามารถส่งไปเข้าเท้าหรือว่าเข้าศีรษะของนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้มากนัก แต่ว่าในเกมกับแอตเลติกบิลเบาในเอมิเรตคัพนัดล่าสุดที่เล่นกันไปเนี่ยอาร์เตต้าจัดตัวเต็มสูบนะครับระบบ support มาครบเซตไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดมาร์ตินซูบิเมนดี้เดคเคนไรส์บุกโยซาก้าส่วน อีกคนหนึ่งเนี่ยยังน่าสนใจนะว่าในนัดต่อไปจะเป็นใครในช่วงแรกของการเล่นกับแอตเลติกบิลเบาที่มาร์ติเนลลี่ได้ลงเล่นเนี่ยก็แทบจะไม่มีโอกาสส่งบอลเข้าเท้าหรือว่าเข้าศีรษะของวิกเตอร์เกียโกเรสแต่พอโนนี่มาดูเอเก้ลงมาเนี่ยก็มีโอกาสได้เปิดบอลจากกราบซ้ายเข้าหัวของวิกเตอร์เกียโกเรสซึ่งน่าเสียดายว่าลูกพุ่งโหม่งลูกนั้นเนี่ยมันไปชนโคนเสานะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมาดูเอเก้ก็อาจจะมีถึงสองแอสซิสต์นะครับเพราะว่าลูกที่สองเขาก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับไคฮาแวร์ตหลุดเข้าไปยิงประตูสุดสวยให้กับตัวเองแล้วก็เป็นประตูที่สามให้อาร์เซนอลถล่มแอตเลติกบิลเบาไปสามประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งในทีมนัดที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็น่าสนใจว่ามิเกล อาร์เตต้าจะเลือกใช้ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยคนไหนนะครับระหว่างมาดูเอเก้ทรอสซาแล้วก็มาติเนลลี่โดยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประเด็นของตัวเองอยู่นะครับมาดูเอเก้ก็ดูยังไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่หลังจากที่เพิ่งจะกลับมาจากการพักเบรกนะครับหลังจากที่เจ้าตัวไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกับเชลซีในช่วงที่คนอื่นเขาได้หยุดพักผ่อนกันไปซึ่งนั่นก็ส่งผลให้มาดูเอเก้เนี่ยต้องเข้ามารายงานตัวซ้อมกับทีมเนี่ยช้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆแล้วก็สภาพความฟิตก็อาจจะยังตามไม่ทันเพื่อนคนอื่นนะครับส่วนเลนโดทรอสซาก็ได้รับอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบจากเกมที่แพ้ให้กับท็อตแนมสเปอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับหลังเกมที่เอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปสามประตูต่อศูนย์มิเกล อาร์เตต้าก็ได้อัปเดตหลายอย่างนะครับรวมถึงความพร้อมของทรอสซาในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอาร์เตต้าระบุว่านักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้เนี่ยจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเขาในเกมที่จะบุกไปเยือนปีศาจแดงในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนมาร์ติเนลลี่ก็ จะมีประเด็นเรื่องของความสามารถในการเชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าอย่างวิกเตอร์ เกียโกเรสที่ต้องการการเปิดป้อนการแอสซิสต์เพื่อที่จะส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายนะครับแต่ว่ามาร์ติเนลลี่หลายครั้งอาจจะด้วยความกดดันนะเจ้าตัวมีความเร็วเป็นอาวุธเด็ดอยู่แล้วลากจี้เข้าไปจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเข้าหากรอบเขตโทษมีโอกาสเจ้าตัวก็มักจะเลือกยิงเองแต่ว่าหลายครั้งก็จะมุมมันแคบไปยิงออกไปบ้างก็เป็นประตูบ้างแต่ว่าอย่างนัดที่เจอกับแอตเลติกบิลเบาเราก็จะได้เห็นว่าบูโยซาก้าก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะกับบางจังหวะที่มาร์ติเนลลี่เลือกที่จะยิงเองและด้วยความที่มาร์ติเนลลี่มักจะลากบอลออกทางฝั่งซ้ายแล้วก็ไปสุดเส้นก่อนที่จะตบเข้ามาตรงกลางการเลี้ยงตัดบอลเข้าด้านในไม่ค่อยได้เห็นจากนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้นะครับก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยคาดเดาได้ง่ายแล้วก็เสียโอกาสในการทำประตูของเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปอคติกับมาร์ติเนลลี่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนตัวอยากให้ทีมลองเปลี่ยนมิติเกมรุกดูบ้างนะครับลองใช้โนนี่มาเดวิเก้ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นอะไรที่เราขาดหายไปในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนออปชั่นอื่นๆในแนวรุกเนี่ยก็ต้องรออัปเดตเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวรายงานออกมาจากทาง Football Transfer นะครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาระบุว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับคริสตัลพาเลซนะครับเกี่ยวกับค่าตัวของเอบริซี่เอเซ่โดยอาร์เซนอลจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นสามสิบล้านปอนด์นะครับส่วนที่เหลืออีกราวๆยี่สิบสองล้านปอนด์ก็จะจ่ายให้หมดภายในสองปีนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพวกเขาระบุว่าอาร์เซนอลจะจ่ายเพิ่มให้กับคริสตัลพาเลซในส่วนที่เหลือนะครับซึ่งก็จะรวมเป็นห้าสิบห้าล้านปอนด์ส่วนสาเหตุที่ทำให้การซื้อขายยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็เพราะว่าคริสตัลพาเลซยังคงต้องใช้เวลาในการตามหาตัวแทนของเอบริซี่เอเซ่นะครับซึ่งจะว่าไปส่วนตัวมองว่าการตามหาตัวแทนของเอบริซี่เอเซ่เนี่ยเป็นโจทย์รองแต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นเชื่อว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็คริสตัลพาเลซต้องการจะให้เอบริซี่เอเซ่เนี่ยลงเล่นช่วยทีมในการเจอกับเชลซีในนัดเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งถ้านอกเหนือจากเหตุผลเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรองบประมาณบางส่วนจัดการเรื่องของเม็ดเงินนะครับที่อาร์เซนอลจะได้มาจากการขายผู้เล่นที่ทีมไม่มีแผนจะใช้งานในฤดูกาลหน้าออกไปอย่างฟาบิโอ เวร่านะครับก็มีข่าวว่ากำลังเจรจากับการย้ายทีมไปเล่นให้กับสตุตการ์ดซึ่ง สื่อระบุว่าอาร์เซนอลต้องการค่าตัวราวๆ ยี่สิบ ล้านยูโร หรือก็ประมาณสัก สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งทางสตุ๊ตการ์ดเนี่ยมีเงินจากการขายนักเตะของพวกเขาออกไปให้กับอัลอีฮาวในซาอุดิอาระเบีย และก็ต้องการฟาเบียเวียร่าเนี่ยไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แทน ก็น่าจับตานะครับว่าดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหน และยิ่งถ้าเกิดขึ้นได้เร็วเท่าไหร่ ก็น่าจะยิ่งช่วยให้ดีลของเอเบริซี่เอเซ่เนี่ยสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่ส่วนตัวก็ยังยืนยันว่าอาร์เซนอลรอที่จะให้เอเซ่เนี่ยช่วยคริสตัลพาเลซก่อนนะในการเจอกับเชลซี เอาล่ะนั้นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่อาร์เซนอลดิครับนำมาฝากในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์เซนอลดิครับของเราไว้นิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ